Jen? hả? Jen? Huh? Jen? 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 สบายดีสบายดีสบายดีกันตี่สบายดีทูจ้าทู <c oughs> พ,พ่อพ่อย่างคำคำเด้อป้าลุงเด้อสบายดีสวัสด,ดีย่าแดงแดงคำคำยูฮานพอดีมาเบิง่งมีตู้มีตู้เมยแต่ว่ามาพ่ทันดีกันน่อยนึงผลไปวิทย์เไปห้องหมอแล้วพี่น้องเลยขามไปมนะุกคุนคือเก่าเนาะโทรไปกับพอดีอยู่หน้าเพื่อย่างเขามาบ้านอีก เลยคัมมาแต่ลุนเตอร์พอดีวิทกันดูเม่อยบัดเดียววม่นบิวสบายดีนามันจะอ้น่มันะอย่างมอนยังอ่ะสบายดีก่อนต้สบายดีก่อน ทางพีสบายดีอ้าวทางพี่ทางพี่สบายดีเออโอ้ยมึงยืนจุกันะไรนี่แมาแท้แท่จนะมึงเนี่ยมันหมดไปสี่จมพูตเออโอ้ยมีแต่คนเจ็บคนเป็นพี่น้องเงยมาเบิ่งมีจู่เนาะแต่เงินค่ะไข่แน่ค่ะกระฟื้นโตขึ้นมา บดมาห้าลายมืเอเติไปเลยอืเอ้าบดเนี้เอ้าอูดีกับนมา่นานขงขมก,กพี่บดหูแทอสบ,บายดีป้าลุงสบ,บายดีป้าลุงงป้าคืองามแแ้ะันนี้นะอืกินย่างหน่อขุดหนขุดอืแช่บ,บ่ที่แท้ผมเลยพระหินไหนี้ป้าใใแกมกับ,บ่ได้แตกิ

ด <ười> ีนะเทียงพี่ดีนะดีปีอึดบเออน่ะนนะป้ามิมีแต่พวกกึนน่ะนะเจ๊นะอขนมนหน่อยนึงูมันดหน่อยนี่นี่แพ้แล้วนอนงจุบดีติกินกะนอนลงหานป้ามูุงนะโอ้ย บังในน้องชิคืนนอนในน่ะน้องน่อยชิคืนนองนี่น่อมึงนอนจุกดุยุยว้าน่องชิคืนนองนะพอน่ะแดงหน่อยได้นี่นะบังนีแดงหน่อยชิคืนนอนนะแดงน่อยชิคืนน่องนะพอน่ะว้าชุกชุกบะนี่ใช้แดงหน่อยนอนไปได้บะนี่เช็ดบนี่ muốn chưa nè chu môn móc móc muốn, móc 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 응응응응응응응ห่นห่นบริยูชื่อห่านห่นไม่ใช่ไหนี่กองก้นที่บอกกี่นมอืมยีมยิมงอนใค่คนตาี่คนตางอนตีดคนตาปอมว่านี้ 嗯嗯嗯嗯嗯，嗯那贵嗯。Hmm. Mm. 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 กินมากินแน่แม่ใบได้ยังนี่แมแม่เอาแนกินมากินแล้วนายังกินเนาะสาลัยตูวเหตุตัเหยียดนะโอ้ตายตายตายงงเลย ข้าวกินข้าวฝุ่นมายังฝุ่นจะไล่ไหมชื่อของว่าเด้อว่าข้าวเป็นตู้แหวนโดนฝ่าเพื่อนใส่ข้าวแทนตู้แหวนไหงเดราตู้แหวน2ตัวเนาะเอ้าตะเก้าเห็นเพือนฝุ่นเนาะวันนี้เขาก็เห็นว่าตู้แหวนใช่เขาก็เห็นมัด่อ ถ้างคือว่าภาใช้เป็นยังหัวไม่จีหูว่าหนุ่มเบเบสเวบางคนที่บกอยู่เพื่อนตัวเตียยไปน้คนแถาเนาะอยู่เงื่อนคนแถวใกล้มาเป็นห่วกไหไปใชัยมนบอกเขาว่มีคนบอกดูไินมาูนมาดิเอามาดิดูดิมอ้มันม่น้าเขกินข้าว ปั๊บเลยนะคนคนได้บอกใคแต่ชกเถื่อชกอย่างกับม้าอย่างไม่น้่งปั้งเดลยมาแต่หน้าเลยเห็นเด็กคนแถวนั้นเป็นห่วงเนาะแซมเคยบอาอยู่ไปใส่ก็บอกแม่หมู่คู่เพื่อนแถวนั้นกับพ่อเขกเป็นห่วงก็แม่ก็เน็นเด็กที่เด็กเห็นแต่เท่าบอกแม่ว่าจะไปหันเปหนีนะเพราะว่าเห็นทุกวันเอาขี่รถขึ้นมาเนาะน้อยชมพักน่ะเป็นแซ่บแซมหอมมือห้วยอือของอร่อยได้น้อยอืมกองกองมัดกอง เือนของดองคันเอาเองเงนขันเองบอมีคนะไนีันเองอ่นม่ไม่กินบอมย่โอ้ข่อยหากะม่าม้อนีมานี่เดีวหากะม่านี่เดีวเป็นไข่บ่มาชามซีเมืองหามือแล้ว

Mình tớ nộp quá chả Này dô Mô cắp nộp Cái này kìa Này dô Chị bảo Anh Họ sợ đi này bảo Anh mi chạy gì này bảo. Cứ bình leng. Kính khảo nha Nhân... leng.

ขอยากตัวเดียวน่ะอยากตัวเนี้ยมันผิดพิษน่ะอันเนี้ยหอมมวนอยากตัวเดียวน่ะอ้ห้ปอนนบลิบได้น่ะนะใครกลัวหูเอึ่ยหรออื่ยน่นบริสุทธิกินยัง

ใส่ใกล้ๆนะใส่นันสองกินแม่มากจิจังคือโยนโยนเนียมากฉันให้อะาดอกทิ้ว่ะอกทิว่อก้อ่ะ ปวดบ้านนองกระเทิงค่ะคือยังไีุ่๊บอ๋ออ้ยอ,อันผู้เชียวเกี้ยวนี่อันผู้น้องนะั้นผ่านโมงีเพลงก็เต้นได้ปะปวดปวดเกิดมันต่ำก็ได้เฉาะอใครนะน้องมะน,นิ้ง

เดียวชิ้นนีเด้นนิบน่เก๋งสตรงยใจน่า่้ตรจั๊กนิดงลว่นะวผมนวนะพานะผชนนทีเดียวเนนลยนะดีมากหรอวะอันนี้ยเได้แบบ้อะได้แบบ้จเลยเนี่ยไปทุนะตอกรื่องซีเข้าไปสัเนมันตอกตอกเร่องซีเนาะอกเตอกเป็นซางเ

ความพันธุนักสนงขอรน่าจะไม่เกาะซี่ข่าไปได้เลยงอนนะแม่เ้กินน้ำอืมไม่กากินเมี่ยมใบานเองไใช่ใเห็นนานะไมกินเมี่ยมใอ่เมี่ยมใช่ใชนี่บ่กินเดียวอันบ่อะารหวเราะ ย่หน่อ่ว่าคนที่รว่าคนทีตามเป็นหมื่นเช่ค่มบ่ถึงไดเอาเจานคับอเชื่อเขาจะอยางกินนะอ้เนี่เราทวงเขาเลยไอ้บ่วงน่ะอ๋ออันี้ต้องไปอืมุ้าจโจนบดดวนนะบ่จะเท็ดไออันคนเด็กต่อบวงเด้มันเนย่าถอยเกินมัอันเนถอ่ี้ิาอนี่

เาแล้วทีมีนางทีมท้องอ่้เนาะันดูมันนางใจมันคุ้มก้าเขาไได้เนาะคนดูเองคนแล้วคนจอยคนดูเนาะแกแล่วจูงอะดบุญอะเนี่ยาอยานันจะกนูเขียนไหอ้าวเขนเนะกียนูกนาดเยดันยเนาะยายกูู้้น่กูไกิน่ได้เปป่าเนาะ โอเคเอา่อดได้เถอะได้นะงูเงกอกอมาจอดนะแต่ายเนาะแต่ายคนยั่ไงกาเป็นชาชักยาเนี่ยเป็นไปอก็มันเป็นเป็นบ่กงเราอันหยางอะไรหยางนี่บ้านหลัง่ไมกิับอยลุงเต็มเลยหางน้านไกนือบคุณคร

แยแกับผูเป็นแขกที่ยังแวหวกันนย่านีว่ายากถึนแม่ายากถึงหลักก็ก่าาเออ่อนรยอ่ากเช่นสกุลขับเกล็นี่ยขับขัาอันยาับเกล็เนด้อนได้เออม่อตอนไปเด่ดนักายประตเด่นทุกคบอกระว่าเออบอก่าเขาเออืกเขาเป็นร่วงถึงจะม่ถูกห่ไปใช่ไพม่าผ่านจะกลับตาอผ่า ว่าจะเ้าเราไปใช้ระออไปนี่เราไปบอกด้คนจะน่าแ่งงไเนาะมาไปไปเยวนั่กบากเด้อนำมาบอกไปาบอกทับานมาจะน่ายายามกบดีนะวนเขบอกไปดูเขาใจเราคินมาแต่ดี่าจะน่าัวไปาไปกนจัดหลงอันไปหน้าเปนอคนมานัจบ

เซีนแล้ขาเลยไม่อหบกิคือินเ็จางๆนะเออมาเป็นเนี่ยเป็นยังสเหมือนี่แบบอวอืมเขาเห็นให้เพื่อเขาจัจีเนาะอืมวคนเขาบมาอยากนอืมขอ cô nè các bạn chụp được không? được không? không hôm nay nóng nóng đấy, nàng bị yeah. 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 <laughs> bơ này à, cứ cứ ngóc nè. ngóc, <laughs>

สบายดีสวัสดีป้าลุงลูกสบายดีไปแล้วพอกันใด้กินหนหาเได้ป้าลุงเด้อมื่อวานก็ไม่อยัางไรนาไอสิมาเบิ่งมีตู้เจะมีตู้ไปก่อนแล้วพี่น้องไปห้องหมอแล้วเนาะ